วันนี้จะมีประเด็นว่ามะขามขึ้นรากินได้หรือเปล่านะครับ เรื่องนี้เคยเป็นข่าวเมื่อนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวานนะครับซื้อมะขามหวานมาโลนึงแล้วก็มาบ่นว่ากินได้นิดเดียวที่เหลือขึ้นราต้องทิ้งโอ้โหตรงนี้ก็กลายเป็นข่าวไปเลยนะครับทำให้มะขามตอนช่วงนั้นนะขายไม่ดีนะครับราคาตกไปเลยนะครับทีนี้เราลองมาดูว่าจริงๆเชื้อราเนี่ยกินได้หรือเปล่าสมัยก่อนเนี่ยถ้ามะขามขึ้นราแบบขาวๆแบบในรูปเล็กๆเนี่ยนะครับคนนิยมกินนะครับเพราะว่ามันจะรสชาติหวานกว่าปกติอ่าแล้วเรามาดูกันว่าฝรั่งกินไหมนะครับยกตัวอย่างเช่นบลูชีสบลูชีสที่แปลว่าชีสสีฟ้านี่นะครับก็ทำมาจากสปอร์ของเชื้อรานะครับเชื้อราสายพันธุ์ Penicillium glaucum นะครับเอาไปหมักกับชีสจนสักพักหนึ่งจะขึ้นเป็นสีเขียวๆฟ้าๆนะครับขึ้นราแบบแตกตัวออกมาก็อร่อยอร่อยกันไปนะครับคนฝรั่งก็นิยมกินกันอันนี้แสดงว่าเชื้อราบางชนิดกินได้จริงนะครับส่วนเชื้อราที่เกิดจากมะขามหวานของไทยเนี่ยก็มีการศึกษาวิจัยโดยคนไทยนะครับก็นำเชื้อราที่เกิดในมะขามหวานนำไปเข้าหลอดทดลองแล้วก็เช็คมาว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับสายพันธุ์ทั้งหมดที่เจอนะครับก็คือไม่มีสารพิษที่ก่ออันตรายกับร่างกายเลยนะครับเชื้อราที่เจอก็อย่างเช่นสกุลของ aspergillus เอ่อ curvularia นะครับแล้วก็ Penicillium อ่าอันนี้ก็จะเป็นเชื้อราที่ไม่ก่ออันตรายกับร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยมะขามหวานกินได้นะครับที่มีเชื้อราขาวๆอ่าตัวอย่างเนี่ยที่คนที่กินอยู่นี่นะคือรองผู้ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมาทดลองกินให้ดูเลยตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะครับเพื่อยืนยันว่ามะขามกินได้จริงอ่าทีนี้เราก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเวลาเราไปเจอมะขามที่มีเชื้อราเนี่ยก็สามารถทานได้นะครับไม่มีปัญหาใดๆแล้วก็ไม่อยากให้มีราคาของมะขามตกนะครับก็ช่วยช่วยกันอุดหนุนชาวบ้านเกษตรกรแล้วก็โดยเฉพาะตอนเนี้ยมะขามกำลังออกนะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์ใครแวะผ่านไปผ่านมาก็ซื้อมาชิมกันได้นะครับอ้อจะบอกอีกอย่างหนึ่งเรื่องที่ว่าหวานหวานมากปกติเพราะว่าเชื้อราตัวนี้นะครับมันจะไปทำลายกรดเปรี้ยวในมะขามหวานทำให้มะขามเนี่ยมีรสชาติหวานนะครับความเปรี้ยวก็จะหายไปอ่านะครับอันนี้เป็นความรู้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้นะครับเพื่อให้เกษตรกรสามารถขายสินค้าได้โดยใช้วิชาการมาอิงนะครับเราไม่ใช้ความเชื่อนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ